ผู้หญิงแบบนี้ผู้ชายกลัวสูญเสียของมีค่าไปค่ะ คือผู้หญิงที่มีความดูดี ตอนเจอกันครั้งแรกไม่ใช่คุณดูดีแค่ครั้งแรกนะ คุณมีการพัฒนาอะไรบ้าง การวางตัวของคุณ การเป็นของคุณ คุณรักตัวเองไหม คุณเห็นคุณค่าตัวเองไหม คือคุณทำให้เพื่อตัวเองก่อนนะ เพื่อตัวเองเป็นเวอร์ชั่นที่ดีขึ้น และเพื่อตัวเองให้ไม่เหมือนเดิม เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นตัวเองเป็นที่หนึ่งอะค่ะ คือมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวอะไรนะ แต่คือเห็นแก่ตัวให้ตัวเองเป็นที่หนึ่งก่อน <laughs> คือเราต้องเห็นตัวเองเป็นคนสำคัญก่อน เมื่อเราเห็นตัวเองเป็นคนสำคัญตั้งแต่แรกอะค่ะ เวลาที่ผู้เข้ามาในชีวิตเรา เขาเห็นการเปลี่ยนแปลงของเรา เขาเห็นการพัฒนาตัวเองของเรา เขาเห็นการที่เราเห็นค่าตัวเอง เราดูดีขึ้นในเวอร์ชั่นที่เราพัฒนาตัวเอง เราขัดเกลาตัวเอง เรามีทัศนคติที่ดีขึ้น เราพัฒนาการงานของเรา เราเรียนรู้ชีวิตอะไรต่างๆ เรามองโลกในแง่ที่ดีขึ้น เรามีความเข้าใจหลายๆอย่าง ทั้งทางโลกทั้งทางธรรม แบบนี้ค่ะ เราเป็นผู้หญิงที่ไม่หยุดการเรียนรู้ ไม่หยุดการพัฒนา และอยู่ในลู่ของตัวเองแบบมีความสุข โฟกัสสิ่งที่มันสำคัญในชีวิต เขากลัวสูญเสียผู้หญิงอย่างคุณนะ เพราะผู้หญิงอย่างคุณมันเป็นของหายากอะ เป็นผู้หญิงที่หายากอะค่ะ เราไม่ได้ไปโฟกัสสิ่งที่ไม่สำคัญ และเรากลับมาโฟกัสที่สำคัญคือตัวเรา เมื่อเราโฟกัสสำคัญที่ตัวเรา ทุกอย่างมันจะเบา พอทุกอย่างมันเบา เรากลับมาโฟกัสในสิ่งที่มันมีคุณค่า มันขยาย มันทำเพื่อตัวเองและทำเพื่อคนอื่นอะเริ่มจากการที่โฟกัสตัวเราก่อน พอเราโฟกัสที่ตัวเรา เรามีความสุขได้ด้วยที่ตัวเรา เราหมั่นเรียนรู้ เราหมั่นพัฒนา มีเสน่ห์นะ เป็นผู้หญิงที่มีค่า เป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์ เป็นผู้หญิงที่ไม่หยุดการเติบโตอะคุณเติบโต คุณสดใสในโลกของคุณ การมองโลกของคุณ การดูแลตัวเองของคุณ การเปลี่ยนแปลงของคุณ ทำให้เขากลัวสูญเสียของมีค่าอย่างคุณไป เริ่มต้นจากการที่คุณไม่หยุดการเรียนรู้ หยุดดูแลตัวเอง หยุดพัฒนาตัวเอง หยุดเปลี่ยนแปลงตัวเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณกลับมาอยู่ในลู่ของตัวเอง กลับมาเข้าใจตัวเอง กลับมาเรียนรู้ตัวเอง คนรักแม้กระทั่งทุกสรรพสิ่ง หลงรักและคอยสนับสนุนคน คนรักที่เขาอยู่เคียงข้างคุณ แม้กระทั่งความสัมพันธ์ที่เขาไม่ได้ค่อยติดต่อสื่อสารกับคุณค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเป็นของมีค่า คุณเป็นของดีนั่นแหละ เขากลัวเสียคุณค่าคนอย่างคุณไป เขาจะคิดว่าคนแบบเนี้ยไม่เหมือนใคร คนแบบนี้หายาก กลับมาโฟกัสตัวเอง กลับมาเห็นค่าตัวเองเยอะๆ เพราะว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่มีคุณค่า เริ่มต้นจากการดูดีจากภายในของคุณก่อน เมื่อภายในของคุณดูดี ภายนอกของคุณก็ต้องดูดีด้วย โชคดีทุกความสัมพันธ์ค่ะ โค้ชน้ำฝนสอนเทรนจิตเรื่องความรัก